ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้ผมพามาเมืองบ่อปูนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบ่อดินของผมนะครับผม บ่อดินนะครับ กระเบื้อง กะ หันทางแผ่น หันทางสีเขานะครับแผ่นเรียบทางเรียบเขาครับ ก็มันจะมีทางเรียบกับทางหยาบนะครับก็หันทางเรียบเขานะครับ เพราะว่าจะข้อดีก็คือ ปูมันไต่แล้วมันลื่นนะครับแต่หันทาง หยาบขึ้นปูอาจจะออกได้นะครับผมปูมันอาจจะออกได้ครับ ตอนนี้ก็บ่อนี่ก็ เอาน้ำลงแล้วครับ เอาน้ำลงครับ รอใหญ่ปูเข้ามาครับผม นี่ครับเรียบร้อยแล้ว กระเบื้องสูงเลยครับ ฝั่งนี้ฝั่งด้านหน้าครับ กระเบื้องจะต่ำแน่นะครับ ตรงนี้ก็จะ ปลูกเขานะครับปลูกเขา ปลูกข้าว ให้เป็นธรรมชาตินะครับ รอติดตามแล้วกันนะครับผม ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ นี่ครับ บ่อนี่ก็ รอเปลี่ยนน้ำนะครับรอเปลี่ยนน้ำ เดี๋ยวก็เหลือแต่ผักตบชวานะครับเดี๋ยวจะผักตบชวาลงแล้วก็ กระเบื้องลกซ้อนนะครับ ครับ นี่ครับ ฝากพี่น้องติดตามเลยนะครับผมฝากพี่น้องติดตาม ก็ เลี้ยงไปด้วยกันนะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาเมืองมาชมได้นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมก็อัปเดตให้พี่น้องในเมืองเรื่อยๆนะครับ สำหรับ บ่อปูนานะครับผม ส่วนสำหรับ ไก่นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรก็082ครับ2131934นะครับผมครับ นี่ก็เป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะครับที่ กำลังทดลองกำลังเลี้ยงนะครับฝากพี่น้อง ทุกท่าน ติดตามกันแล้วกันนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ครับผมก็ฝากติดตามอีกนะครับพี่น้อง ครับผมโอเคครับ